เรื่องราวในวันนี้เราจะขอเล่าเรื่องถึงความลี้ลับในโรงพยาบาลที่เราเคยทำงานที่หนึ่ง โรงพยาบาลนี้อยู่ที่ต่างจังหวัด ซึ่งเรื่องราวในอดีตหรือความเป็นมา เราไม่รู้หรอกว่าที่นั่นเคยเป็นสถานที่อะไรมาก่อน บางทีก็มีคนเมาส์กันว่าเคยเป็นเรือนจำในอดีต บางทีก็บอกว่าเป็นโรงพยาบาลเก่าในช่วงสงคราม โรงพยาบาลสัตว์แห่งนั้นเป็นโรงพยาบาลสัตว์ 24 ชั่วโมง ที่จะมีคนประจำการอยู่ทั้งวัน ในช่วงกลางวันจะครึกครื้นดี เพราะมีทั้งพนักงานและเคสที่เข้ามารักษามากหน้าหลายตา แต่พอเป็นช่วงหลัง4 ทุ่มขึ้นไป ทั้งพนักงานและลูกค้า ส่วนใหญ่ก็จะกลับบ้านกันหมด จะเหลือเพียงแค่พนักงานที่เข้ากะกลางคืนเท่านั้น ที่โรงพยาบาลจะเป็นตึกหลายชั้น ชั้นหนึ่งจะเป็นส่วนที่รับเคส และชั้นสองจะเป็นส่วนของห้องผ่าตัดและห้องแลบ ซึ่งถ้าเคสมาช่วงกลางคืน ก็จะต้องมีพนักงานไปตรวจแลบที่ชั้นสอง และต้องเดินผ่านห้องผ่าตัด ห้องผ่าตัดจะเป็นโซนที่มืดที่สุด และมีประตูเป็นประตูเลื่อน ในวันหนึ่งที่เราเข้าเวรกลางคืน มีเคสเข้ามาประมาณตี 2 ในตอนนั้นเราขึ้นไปตรวจเลือดคนเดียว และเจอว่าประตูห้องผ่าตัดมันเปิดแง้มๆ พอมองทะลุเข้าไปด้านในก็มืดมาก เราพยายามหลับตาและรีบเดินผ่านทะลุไปห้องแลบเพื่อจะได้รีบตรวจเลือดและลงไปข้างล่างให้เร็วที่สุด พอตรวจแลบเสร็จ สิ่งต่อมาก็คือเดินกลับลงไปข้างล่าง และแน่นอน เราต้องเดินผ่านห้องผ่าตัด เราพยายามรีบเดิน แต่ด้วยความเป็นมนุษย์ มันก็มีต่อมความอยากรู้อยากเห็น เลยเหลือบไปมองห้องผ่าตัดแวบหนึ่ง และเจอว่า ประตูห้องปิดไปแล้ว เรารีบวิ่งลงมาข้างล่างด้วยความไว high speed และลงไปถามพี่พยาบาลว่า มีใครขึ้นไปชั้นสองหรือเปล่า ทุกคนตอบว่า ไม่มีนะหมอ พี่เฝ้าหมาอยู่ด้านล่างตลอดเลย เอ แล้วประตูห้องผ่าตัดปิดได้ไง ตอนนั้นเราเลิ่กลั่กมาก แต่ก็ต้องทำงานให้เสร็จ กลับมาตรวจเคสจนทำทุกอย่างของคืนนั้นเสร็จ ในช่วงเวลาที่ทุกอย่างเสร็จสิ้น เราก็กลับมาห้องพักหมอ และพักสายตาไปแวบหนึ่ง ไม่ถึง 5 นาที แต่ด้วยความที่เหนื่อยล้ามากๆ เลยทำให้เราหลับตาเห็นสิ่งหนึ่ง ก็คือเห็นภาพตัวเองที่กำลังนั่งพักในห้องนั้น เราลืมตาขึ้นมาก็พบว่ามีคนใส่ชุดขาวกำลังยืนมุงล้อมรอบเราอยู่ และก็มีเสียงเสียงหนึ่งลอยเข้ามาในหัวเรา ออกไปรับเคส เราสะดุ้งตื่นขึ้นมา และพบแต่ความว่างเปล่า เรานั่งอยู่ในห้องพักคนเดียวไม่มีใครอื่น เรารีบเดินออกไปหน้าโรงพยาบาลก็ไม่เห็นมีเคสที่ไหนมา ในวอร์ดก็มีแค่หมาฝากเลี้ยงตัวสองตัว เราเลยเดินกลับมาที่ห้องพักหมอด้วยความเหนื่อยล้า กลับมาพักสายตาที่เดิม พอหลับตาเท่านั้นแหละ ก็มีคนกระซิบด้วยเสียงที่น่ากลัวขึ้น ออกไปรับเคส เราลืมตาขึ้นมาไม่เห็นใคร แต่ตอนนั้นสิ่งที่แปลกไปก็คือเราขยับตัวไม่ได้ และได้ยินเสียงวิ้งวิ้งซ่าซ่าในหัว เราพยายามขยับตัวให้ได้ ในใจท่องนะโมตัสสะสัพเพสัตตา อย่ามายุ่งกับเราเลย ใครก็ได้ช่วยด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำบุญให้นะ และด้วยความพยายามสุดฤทธิ์เราก็สามารถขยับตัวได้และตื่นจากฝันร้ายได้ คืนนั้นเราออกไปนั่งอยู่กับพี่พยาบาลที่บริเวณประชาสัมพันธ์ทั้งคืน ไม่กล้าแม้แต่จะหลับตาลง รอจนสว่างและรีบส่งเวรให้หมอเวรถัดไป แล้วรีบกลับบ้านทันที เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ถึงแม้จะไม่มีอะไรเป็นหลักฐานที่ยืนยันได้ว่าผีในโลกมีจริง แต่ด้วยความเป็นมนุษย์ที่มีความกลัว จะสร้างภาพจากจิตใต้สำนึกที่ทำให้ความกลัวยิ่งกัดกินเราเข้าไปอีก